แค่ฉาก
พี่ภูมิพี่ภูมิ
ฮะ
เอ่อวันนี้นุชขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ
ได้อะ
พอดีไม่มีคลิปลง
เดี๋ยวจะถ่ายอะไร
อันแต่ว่าคิดคิดให้ในเด้อ
ได้ได้ขอขอสักห้าที
คิดคิดให้หน่อยนะ เอ่อพี่ส้มพี่ส้มถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่า อ่าได้ค่ะได้ค่ะอ่าว่าไง
อืม
สสนิเกอร์สนิเกอร์ช่วยช่วยถ่ายได้ไหมช่วยช่วยไปถ่ายด้วยได้ไหม
สรุปอันนี้พระ ครับ ช่วยช่วย เอาอันไหนพี่โทรศัพท์ผมด้วย
เออเอออีกมุมหนึ่ง
โทรศัพท์ผมด้วยเหรอ
แบบ
ได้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  เดี๋ยวครับ
feeling feeling อ่ะตัดต่อให้หน่อยนะพี่จะลงวันนี้
อ๋อ ได้ได้ครับ พี่ส่งคนให้ผมเลยก็ได้ แล้วก็เอ่อพระอันนี้ยังไงนะครับพี่
พี่ภูมิ ขอถ่ายคลิปหน่อยค่ะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ไอ้สีเฮียรออะไรดีล่ะ
อ๋อ
บอสสั่ง
เอาพระเราอะ
เอ้า
แล้วเนี่ย
ไม่แล้วเนี่ย
ยูทูบ เราอยู่
เดี๋ยวค่อยกลับมา
มีอะไรที่เราหยิบได้บ้าง มีอะไรที่เรากินได้บ้าง อุ๊ย มีผลไม้ของผู้ใดว่า มีน้ำลำไย ว้าว โอ้แก้วมังกร ขนมขนม อืมบักม่วง กินอย่างดีอ่ะ